RESEARCH FOCUS
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผู้ชมผู้ฟังทางบ้านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Research Focus นะครับที่เราจะมาโฟกัสเรื่องราวงานวิจัยนะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีของเรานะครับ
ค่ะ
ที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคมและก็สิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ
ครับ โดยผมครับรองศาสตราจารย์ดรเกียรติศักดิ์แสงประดิษฐ์นะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เราเจอกันทุกวันอาทิตย์นะครับ8โมงเช้านะครับทาง FM 89.5 นะครับ Innovation for Life นะครับ นวัตกรรมเพื่อชีวิตนะครับครับผมจัดทำโดยสถานีวิทยุร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนานะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ อาทิตย์นี้นะครับเรามาเจาะลึกเรื่องราวงานวิจัยนะครับที่มีผลกระทบต่อทั้งเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับ เรื่องชีสเทียมจากโปรตีนจิ้งหรีดนะครับ เราอยู่กับรองศาสตราจารย์ดรอรวรรณนะครับ อุปถัมภ์พานนท์ครับจากคณะ คหกรรม
เทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะ
เทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์สวัสดีครับอาจารย์สุสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้วันนี้เรามา
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เรื่องอาหารนะครับ ที่มีแตะเรื่องของ เขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับครับก่อนอื่นเลย ชีสเทียม ต่างจาก ชีสแท้ยังไง
อา
มันคืออะไรชีสเทียมคืออะไร
โดยปกติเราก็จะคุ้นชินกับการรับประทานชีสนะคะเพราะมันมีอยู่ในอาหารหลายชนิดมากเลย
ครับ ครับ โอ้ถ้าเป็นยุโรปนี่ก็จะมี
พิซซา
ผมเห็นมันเยอะมากนะวางที่มันชีสที่ทานได้เลย
จะหยิบ
มันคืออะไรฮะมันเยอะมากเลย
ทานสดๆเลย ก็มันก็จะเป็นชีสอันนี้ก็คือชีสจริงๆที่เขาหมักจากนมใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
มีการใช้เอนไซม์เรเน็ตในการตกตะกอนมีการบ่มอะไรอย่างเงี้ยหรือบางชนิดเนี่ยก็เป็นชีสที่ใช้จุลินทรีย์ด้วยในการหมักนะคะแต่ว่าชีสเทียมเนี่ยจะแตกต่างก็คือว่าเราจะใช้โปรตีนที่ไม่ได้มาจากนมนะคะใช้โปรตีนอย่างอื่นที่ไม่ได้มาจากนม
ครับ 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 ไม่ได้มาจากนมว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะแล้วเราก็ไม่ได้มีการ aging ที่นานๆเราใช้สารเพื่อช่วยในการปรับเนื้อสัมผัสให้มีลักษณะ
ครับ อืม
คล้ายชีสเลยค่ะไม่แตกต่างจากชีสปกติเลยค่ะ
ไม่แตกต่างกันแต่ว่า ที่มาของการวัสดุแตกต่างกัน
วัตถุดิบที่ใช้แตกต่างกันใช่ค่ะ
วัสดุที่ใช้ อันนั้นใช้นม
ใช่ค่ะ
เป็นส่วนผสมหลัก
ใช่ค่ะ
แต่ของเราเอาโปรตีน
ทำจากนมเลยอันนั้นทำจากนมเลยใช่ค่ะ
ทำมาจากนมเลย แต่ของเราเอาจากโปรตีนจากที่อื่น
โปรตีนจาก ใช่แล้วค่ะใช่
และตรงนี้มันคือโปรตีนจากจิ้งหรีด
อาใช่ค่ะจิ้งหรีด
และทำไมต้องเป็นโปรตีนจากจิ้งหรีดครับ
อย่างที่
แมลงอื่นได้ไหม
จริงๆจะจากแมลงอื่นก็ได้นะคะถ้ามันมีลักษณะที่
ครับ
มีเป็นยิ่งลักษณะของแมลงที่เป็นแบบ creamy มีไขมันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะได้ก็ได้แต่ว่า
ก็ได้ก็ใช้มันก็ได้
หลักๆของชีสก็คือการที่วัตถุดิบนั้นจะต้องมีโปรตีนอยู่สูงถูกไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
คราวนี้เนี่ยทำไมต้องเป็นจิ้งหรีดก็คือว่า ในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
มีศักยภาพเนาะในการที่จะทำฟาร์
อื
มส่วนใหญ่ที่ได้มาตรฐานมันก็จะถูกควบคุมโดยกรมปศุสัตว์ให้มีมาตรฐานในการเลี้ยงส่วนใหญ่ก็จะเป็นจิ้งหรีด
ม ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ เราเนี่ยประเทศไทยก็ส่งเสริมนะให้ภาคอีสานเนี่ย
ครับ
จะไปให้เป็นฮับแมลง
Hub of จิ้งหรีด <laughs> ฮับแมลงนะ
ฮับแมลง ใช่ฮับแมลงซึ่ง ฟาร์มส่วนใหญ่ที่ได้มาตรฐานแล้วก็
ครับ ครับ
ทำเป็นผลิตภัณฑ์ขายเนี่ยก็คือจัดเป็นฟาร์มจิ้งหรีดนั่นเองใช่ค่ะแล้วก็จิ้งหรีดเนี่ยก็ได้รับทุนสนับสนุนจากวช.นะคะสำนักงานวิจัยแห่งชาติ
ครับ ฟาร์มจิ้งหรีด ครับ ครับ
ในการที่จะผลิตหรือสกัดโปรตีนออกมาจากจิ้งหรีดซึ่งอาจารย์พี่ก็ได้ทุนจากวช.
อา ครับ ครับ วชเหมือนกัน
เหมือนกันในการที่จะเอา โปรตีนนั้นน่ะ
ครับ
หรือผงจิ้งหรีดน่ะมาต่อยอดให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายในท้องตลาดค่ะ
ครับ ครับ ต้องบอกว่าเป็น ชีสทางเลือกอีกทางหนึ่ง
ใช่ค่ะชี้ทางเลือก
ที่ใช้ โปรตีนจากจิ้งหรีด
ใช่ค่ะ
เพราะว่าชีสต้องบอกว่าชีสแท้นะชีสแท้เนี่ยมันต้องผ่านในการเลี้ยงสัตว์นะใช่ไหมครับ
แท้เนี่ย ใช่ค่ะซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นที่มาของงานวิจัยของเราก็แบบ
ครับ ครับ ครับ
มาจากคำว่าปัจจุบันเนี่ยมันประชากรในโลกเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
เยอะ เยอะมากเลยนะครับ
มันทำให้ที่พื้นที่ในการเลี้ยงปศุสัตว์เนี่ยลดน้อยลงเนาะ
เลี้ยงปศุสัตว์อา อา ครับ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยปศุสัตว์การเลี้ยงปศุสัตว์เนี่ยทำให้เกิดแก๊สมีเทนเนาะ
โอ้เป็นมีเทนโอ้ใช่ๆๆ
มีเทนเป็นทำให้เกิดอะไร
Greenhouse Effect อาใช่
ใช่ Greenhouse Effect เนาะแล้วนอกจากนี้เนี่ยที่เขาเลี้ยงฟาร์มสัตว์ใหญ่ๆเนี่ยมีการใช้
ครับ Greenhouse Effect นะ ครับ
antibiotic
อา
แล้วก็ใช้สารพวกสารเร่งเนื้อแดงเนาะ
ด้วยเข้าไปมันก็ปนเปื้อนมา
ใช่ เยอะแยะเลยอันนี้
อา ครับ
ผู้บริโภคก็เลยว่าเอ๊ะงั้นเรามาหาโปรตีนทางเลือกกันดีกว่าก็เลยพยายามลดการรับประทานสัตว์ใหญ่
อา ครับ อา
คราวนี้
1 ลดการรับประทานสัตว์ใหญ่
ก็เหลือโปรตีนทางเลือกก็คือจากแมลงหรือจากพืช
จากพืช
แต่คราวนี้เราเลือกจากแมลงก็คือจากจิ้งหรีด
จากแมลงดีกว่า ครับ
จริงๆอ่ะแมลงเนี่ยจัดเป็นอาหารประเภทที่เป็น superfood นะคะ
อืม Superfood นะครับ
superfood เพราะว่ามีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากเลย
ครับ ครับ
ในการวิเคราะห์คุณค่าทางโภชนาการของแมลงเนี่ยอัตราส่วน
ครับ
โปรตีนเนี่ย
ครับ
สูงใกล้เคียงกับของเนื้อสัตว์
โอ
ค่ะ
้
ในน้ำหนักที่เท่ากันนะคะ
ในน้ำหนักที่เท่ากัน
ใช่ค่ะ
นะครับก็ถ้าสมมุติวัดกิโลต่อกิโลนี่ก็โปรตีนก็ใกล้เคียงกัน
ไม่ได้ยิ่ง ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ เหมือนกับว่าเราสามารถเอามาใช้ทดแทนได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าวิธีการเลี้ยงเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไร มันใช้พื้นที่น้อยกว่านะครับแล้วแน่นอนการปลดปล่อยพวกก๊าซมีเทนก็ไม่มีนะถึงมีก็น้อย
ใช่ค่ะ ปล่อย ก๊าซ ใช่ค่ะน้อยน้อยค่ะ
น้อยมาก
แล้วเรายังใช้พลังงานที่จะต้องมาเลี้ยงหรืออะไรเงี้ยลดลงเยอะเลยค่ะ
ในการ ลดลงเยอะ
ลดลงเยอะเลยค่ะ
ลดลงเยอะสมมติว่าเลี้ยงสัตว์100นะจิ้งหรีดอาจจะไม่ถึง50อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ใช่ค่ะเพราะว่าสัตว์เนี่ยมันก็ตัวเล็กด้วย
กินน้อยด้วย
แล้วก็วงจรชีวิตมันก็สั้นด้วย
สั้น จิ้งหรีดก็ไม่นานนะฮะ
ไม่นานค่ะไม่นาน
ไม่นานก็ตาย มันก็ตาย
เราก็ต้องจับมันมาทำประโยชน์ก่อนที่มันจะตายนะคะ
จับมันมาทำประโยชน์ก่อน นะฮะทำประโยชน์ก่อนที่จะตายนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ
ไอชีสที่ได้เนี่ยมันก็จะมีจุดเด่นอยู่ก็คือหนึ่งก็คือมันเป็น
ครับ ครับ
superfood เนาะมันมีคุณค่าทางโภชนาการ
เออ ครับ
ที่เด่นๆเลยนะก็คือมีโปรตีนแล้วก็มี
ครับ ครับ
linoleic ที่มันเป็นกรด amino acid ที่ร่างกายสร้างไม่ได้นะ
เอ อ ที่
ต้องได้จากอาหารอย่างเดียวใช่ซึ่งแมลงเนี่ยมีกรดอันนี้อยู่และนอกนั้นก็ยังมีโอเมก้า369ด้วย
ต้องได้จากอาหารเท่านั้น โอ้โฮมีด้วย แล้วไอสารที่ว่ามันช่วยอะไรครับ
มันเป็นสิ่งที่มันเป็นหน่วย amino acid คือหน่วยเล็กของหน่วยเล็กที่สุดของโปรตีนที่ย่อยออกมาเนาะ
ครับ ครับ เออครับ
และร่างกายก็ต้องจำเป็นที่จะต้องได้
จำเป็นต้องใช้ ต้องได้
จะใช้เอาไปใช้ประโยชน์
เอามาย่อยเหรอครับเอามาย่อยหรือเอามาครับ
ไม่ค่ะมันเป็นส่วนที่ช่วยในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอหรืออะไรตามหน้าที่ของโปรตีนนะคะ
อ๋อ โอ้แสดงว่าต้องทานอย่างเดียว
แต่ต้องได้เข้าไปจากอาหารใช่ค่ะร่างกายนี้ไม่ได้เลยต้องทานได้จากอาหารอย่างเดียว
ผลิตเองไม่ได้ โอ้โฮ อันนี้เป็นความรู้ใหม่นะครับเป็นความรู้ใหม่นะครับต้องทานนะครับเดี๋ยวต้องไปหาชีสนะครับ
อ่าค่ะค่ะค่ะ อาค่ะใช่ๆๆหมายถึงของชีสใช่ไหมคะ
แล้วรูปร่างหน้าตาล่ะครับ ชีสเทียมที่ของจากจิ้งหรีดเราเนี่ย
กะ คือข้อเด่นข้อที่2ก็คือว่ามันจะมีลักษณะที่ไม่ต่างจากชีสปกติเลยเพราะว่า
สีสง
สีต่างเลยสีมันเป็นเนมันเรียกว่าอะไรเป็น
texture สี เป็นสี
signature signature
signature signature ของ
ของชีสนี้มันจะออกสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะใช่แต่ว่าความเหนียวหรือความหนึบเนี่ยเรามีการพัฒนาเราศึกษาเนาะ
จิ้งหรีด สีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ครับ
ว่าใช้อะไรใส่ลงไปบ้างดีมันจะทำใช้
พวก texture ใช่ไหมพวก texture มัน
สารปรับ texture ให้มันมีลักษณะที่เหมือนกับชีสเลย
อะฮะครับ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ย ตอนแรกที่เราทำเนี่ยมีการคอมเมนต์เรื่องว่ามีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแมลงเนาะโดย
ครับ อืม กลิ่นจิ้งหรีดงี้นะครับอาครับ
ใช่พี่ก็เลยมีการใส่กลิ่นรสนมสังเคราะห์ลงไปมันก็เลยทำให้ชีสที่ได้เนี่ยออกมาเนี่ยมีกลิ่น
อาใส่เข้าไป
flavor ได้อายของเหมือนมีนม
อา มีนมแต่จริงๆเราไม่ได้ใส่นม
แต่จริงๆแล้ว ไม่ใส่ใช่ค่ะ
ไม่ใส่นมไม่ได้ใส่นม
ใช่ใช่ๆ
นะครับ อันนี้เราไปเทียบกับชีสไหนครับชีสของอเมริกันชีสหรือว่าชีสที่
เชสดาร์ชีสมอสซาเรลล่าชีสของพี่จะเหมือนกับอเมริกันชีสค่ะที่เป็นแผ่นวางบนเบอร์เกอร์
ชีสไหน อ๋ออเมริกันชีส อ๋อเบอร์เกอร์
ชีสเบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์อันนั้นเลยค่ะใช่
ชีสเบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์นะครับ ก็คือเราก็เอาไปเทียบกับตัวชีสที่ใส่เบอร์เกอร์ก็คือพร้อมทานได้เลยสดๆครับ
ใช่ๆพร้อมทานได้เลยหรือว่าบางครั้งก็เราอาจจะเอาไปที่เอาไปใช้ก็คือไปใส่ในแซนด์วิช
อา
เป็นอาหารตอนเช้าแล้วก็มีเอาไปใส่ในพวกผัด
ครับๆ
พาสต้าอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไปใส่ได้นะคะได้ค่ะเพราะว่าเรา
ครับ ก็ใส่ได้
apply กับอาหารได้หลายอย่างมากเลยค่ะแล้วก็ข้อดีต่อมาก็คือมันเหมาะสำหรับกลุ่มคนที่แพ้นมวัวเนาะ
อาๆๆ อ๋อใช่ๆใช่ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี้ยสถิติการแพ้นมวัวเนี่ยเยอะมากเลยนะคะคน
คนแพ้ผมเองเนี่ยก็แพ้นมวัว
ก็ เนี่ยอันเนี้ยก็
กินเข้าไปแล้วท้องเสียเลย
ใช่อันเนี้ยก็เลยเป็นทางเลือกสำหรับกลุ่มนี้ด้วยค่ะ
ครับ ก็เป็นทางเลี่ยงอ๋อปกติผมเนี่ยจะทานนมไม่ได้
ค่ะ
ทานชีสไม่ได้
ค่ะ
ทานได้ถ้าแบบถ่ายยากเนี่ย
อา
ใช่ทานปุ๊บเข้าห้องน้ำปั๊บเลย
อา
นะครับทีนี้รสชาติล่ะครับ
เออรสชาติเนี่ยก็จะเป็น
คล้ายกันไหม
คล้ายเพ
มันรสชาติชีสมันต้องเป็นอะไรนะมันเค็มเค็มปลาแรมปลาแรมไหม
ราะว่าพี่ ใช่ อันนี้มันจะเป็นสูตรลับของพี่นะ
อ่า น้ำลายไหลเลยนะฮะ
ที่ว่าจะต้องมีการใส่ตัวที่ช่วยในการปรับเนาะ
ครับ อ่า
ให้มี texture เหมือนให้มีรสชาติเหมือนให้มีกลิ่นรส
texture เหมือนแล้ว รสชาติเหมือนแล้ว
เพราะว่าพี่เติมที่พี่บอกว่าให้
อ่า อ่าอ่า
flavor ที่ให้คนเขารู้สึกเหมือนแบบ
มีสูตรของเรา
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า กินแล้วลืมชีสแท้ไปได้เลย
ที่ <chuckles> ใช่ใช่ใช่
อ่า นะครับก็คือแล้วความเขาเรียกว่าอะไรนะ ความแข็งของ
ที่
ของชีสเนี่ยฮะ
อือฮึ
เป็นไงครับ
คือพี่อะ
เพราะว่ามันชีสแท้ที่แท้มันเป็นไงฮะมันจะมีความเหนียวหน่อยไหม
อือฮึ มันจะเหนียวใช่ค่ะคือในการคัดเลือกสูตรที่เหมาะสมเนี่ยนะพี่ก็ต้องเอาที่เป็น
อ่าอ่า อ่าอ่าครับ ครับ
control ก็คือชีส
อ่าชีสแท้
อเมริกันชีสเนี่ยไปวัด
เอาเป็น ตัวอย่าง
ใช่เอาไปวัด
อ่า
texture พี่ก็จะวัดแบบ แรงตัดหรือ TPA TPA
แรงตัดแรงเฉือนอะไรพวกเนี้ยอ๋อ
TPA คือเลียนแบบการเคี้ยวของคน
อ๋อ
พอวางฟันปุ๊บยกขึ้นถ้าเป็นชีสแท้มันก็จะยกยากหน่อยเนาะเพราะมันมีหนึบหนึบ
อ่าอย่างหน่อยติดมีติดหน่อยอ่าอ่า
คราวนี้พี่ก็ต้องพัฒนาให้มันเหมือนกันโดยการทดสอบทางวิทยาศาสตร์นี่แหละค่ะ
คล้ายกัน อ่าก็คือพวกนี้ต้องมี
มีค่ะมีทุกอย่างเลย
อ่า เห็นไหมครับ ต้องบอกว่ารูปรสกลิ่นเสียง
ใช่ทำแล้วก็ต้องอร่อยด้วยใช่ค่ะ
นะครับ อร่อยเหมือนกันเลยฮะ ยกเว้นรูป
ใช่
เพราะว่าสีมันจะ
สีไม่เหมือนใช่ค่ะ
มันเป็น signature นะฮะ signature ของเรา
signature ของชีสเลยค่ะ
นะครับและทีนี้ขบวนการทำนะฮะ
อ๋อกระบวนการทำนะคะ
เอาชีสแท้ก่อน เพื่อให้คนผู้ชมให้เห็นภาพเอาคร่าวๆก็ได้ฮะ
อ่าชีสแท้เนี่ยปกติเนี่ยเขาก็จะเอานมมาเนาะ
ครับ เอานมมา
แล้วก็ใส่เอนไซม์ rennet ลงไป
เอนไซม์เข้าไปครับ
แล้วก็ทำให้เกิดการตกตะกอน
ตกตะกอนก่อน
เขาจะต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้นมเนี่ยตกตะกอนเขาเรียกว่าโปรตีน
ครับ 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 ครับ
เคิร์ดโปรตีนเนี่ยให้เอนไซม์ไปย่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ตกตะกอนลงมา
ครับ อ่าครับ ตกตะกอนลงมา
แล้วก็แยกเอาตะกอนออกไปแล้วก็จะมีการบ่มแล้วแต่ว่าจะไปบ่มด้วยอะไรต่อไปหรือจะให้
ครับ ครับ อ่า ครับ
จุลินทรีย์ย่อยให้เป็นชีสที่ผอเห็นเคยเป็นที่เป็นเส้นๆอยู่ในตัวชีสมีกลิ่นแบบหมักๆอะนะ
ครับ อ่าครับ อ่า ครับ
พวกนั้นอะก็จะเป็นประมาณแค่คร่าวๆแบบนี้นะคะ
คร่าวๆประมาณนี้
แต่ส่วนของ
ส่วนของเรา
ชีสของพี่เนี่ยก็คือ
จิ้งหรีด
พี่ก็จะเอา
เอาเริ่มตั้งแต่เลี้ยงก่อน
<laughs> เลี้ยงก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของฟาร์มไปเพราะว่าพี่จะ
<laughs> เริ่มตั้งแต่เลี้ยงก่อน เอาเลี้ยงไป แต่ต้องเป็นออร์แกนิกนะออร์แกนิกใช่ไหม
ไม่ เป็นฟาร์มที่ได้มาตรฐานผ่านตามกรมปศุสัตว์เขาให้มาตรฐานแล้ว
มาตรฐาน พัน อ่า ครับ
แล้วก็ผลิตออกมาจำหน่ายเป็นผงจิ้งหรีด
เป็นผงจิ้งหรีด
วิธีการทำแห้งของแต่ละสถานประกอบการเนี่ยก็จะมีผลต่อคุณสมบัติของชีสนะผ้อ
ครับ โอ
เช่นว่าบางคนอบแห้งด้วย
ทำไมครับ
tray dry เนี่ย
อา
กับการอบแห้งด้วยไมโครเวฟ
ก็ต่างกัน
ต่างกันคุณสมบัติ
แล้วตากแดดอะครับ Open Sun
โอ้อย่างนี้ยิ่งต่างเข้าใหญ่เลยค่ะ
ไม่มีหนักเลยโอ้โฮ
แล้วว่าปนเปื้อนด้วย
บดมืดด้วยนะครับครับ
ใช่แล้วเขาก็จะเอามาบดการบดของแต่ละที่ที่มี
ครับมาบด ครับ
sieve size ก็คือขนาดของอนุภาคต่างกันก็มีผลด้วยใช่
อา ก็ต่างกันอีกโอ้โฮ
ที่สำคัญคือพันธุ์ของจิ้งหรีด
ครับ พันธุ์จิ้งหรีดอีกโอ้โฮ
มีจิ้งหรีดขาวจิ้งหรีดดำจิ้งหรีดทองแดงลายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาเลือกอีก
โอ้โฮมัน อา อาๆๆมันมีสะด้งสะดิ้งอะไรอีกนะโอ้โฮก็โอ้อา
จะ จิ้งหรีดขาวเขาเรียกสดิ้ง
อ๋อจิ้งหรีดขาวใช่ไหมครับ
ภาษาที่เป็น พื้นบ้านเนี่ยจะเรียกสดิ้ง
อ๋อเรียกสะดิ้งอาไม่ใช่สะดีดสะดิ้งนะครับไม่ใช่สะดีดสะดิ้งนะ
ใช่ใช่เขาเรียกสดิ้งค่ะ
สะดิ้งนะครับ
คราวนี้เนี่ยพี่ก็ต้องศึกษามาตั้งแต่แรกเลยว่าตั้งแต่ว่าเอาพันธุ์ไหนเอาเขาผ่าน
ครับ เอาพันธุ์ไหน
process คือจริงๆเขาก็จะไม่ค่อยบอกหรอกเนาะว่าเขาผ่านยังไงแต่เราก็ถามเขาให้อยากให้ได้ว่าแค่บอกว่าใช้ process ไหนใช่
ครับ อา แล้วก็ถามเขา ให้ชัด มันจะได้นิ่งมันจะได้นิ่งนะอา
เราก็ process ในการทำแห้งแบบไหน
ครับ
เราก็มาคัดเลือกเสร็จพอได้ผงจิ้งหรีดปุ๊บ
ครับ อา
เราก็จะมาใส่น้ำเนาะเสร็จแล้วก็เอาไปให้ความร้อนประมาณสัก
ครับ ให้ความร้อน
70-75 อะไรเงี้ยแล้วก็ใส่แมกนีเซียมซัลเฟตลงไปเป็น
อา ให้ความร้อน แมกนีเซียมซัลเฟตเข้าไป
สารที่ช่วยในการตกตะกอนโปรตีน
ครับ อา
หลังจากนั้นเราก็จะทิ้งให้ drop ลงมาประมาณ50องศา
ครับ
ทิ้งไว้สักชั่วโมงนึง
ครับ
นะประมาณนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะกรองเฉพาะเอาส่วนที่เป็นโปรตีนออกมาแล้วเป็น curd โปรตีน
ครับ เอาเฉพาะโปรตีน เอาออกมา อาทีนี้มันก็เป็นโปรตีนที่มันคล้ายๆนมที่ตกตะกอนแล้วอา
ออกมา ใช่ใช่เอามาแล้วคราวนี้พี่ก็จะเอาโปรตีนนั้นน่ะมาทำการผสมกับสาร
คือโปรตีนนะ ครับ อา
ต่างๆ
ที่เป็นสูตรของเราอา
ใช่
ที่เป็นสูตรของเรา
บอกตัวที่แบบมีอยู่ในท้องตลาด
เกริ่นนิดหนึ่งเกริ่นนิดหนึ่งอาเกริ่นนิดหนึ่ง
เช่นเคซีน xanthan gum modified starch
เรียกน้ำย่อย อา ครับ อาๆๆครับ
แล้วก็ยังมีบางตัวที่เราใส่เข้าไปเพื่อปรับ
ครับ
texture ให้มันคล้ายกับของชีสจริงเนาะ
ชีสจริงครับ
แล้วก็มีรสชาติอะไรอย่างเงี้ยที่เหมือนเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในพิมพ์ที่เป็นสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วก็เอาไป
อาๆครับ ครับ อาพิมพ์ ครับ
aging
Aging
ไว้ในอุณหภูมิ4องศา
อา หมักไว้ 4 องศานะครับกระบวนการ Aging นะ Aging
ใช่ใช่ ให้เซตตัวให้ ให้เซตตัวสักประมาณ48ชั่วโมง
Setting 4องศา
4องศาตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็น
โอ้โฮ 48ชั่วโมง
48ชั่วโมงเสร็จแล้วก็
อาครับ2 วัน2วัน
2วันแล้วก็เอามาตัดให้เป็นแผ่น
ครับ ตัดให้เป็นแผ่น
คราวนี้มันจะสไลด์ได้
อาสไลด์ได้
แล้วก็โปรตีนก็จะ
ครับ
เซตตัวดีนะคะแล้วก็สไลด์ให้เป็นแผ่นแล้วก็จะได้ชีสจิ้งหรีดมาเลย
ครับครับ ครับ ชีสจิ้งหรีดนะครับโอ้รวมทั้งหมดเวลาเนี่ย
นะคะ อือฮึ
ใช้เวลากี่วันครับ
รวม
ตั้งแต่วันแรก
โอ้จริงๆผลิตเนี่ยก็ใช้เวลา1วันอ่ะตีสักวันหนึ่งเอทอีก 2วันรวมแล้วก็3 วัน
ครับ ครับ 3 วันก็จะได้
3วันเท่านั้น
ก็อยู่ที่ปริมาณที่เราทำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โฮนี่ต้องบอกว่าผู้ชมทางบ้านนะที่ชอบทานชีสนะแล้วก็ ต้องบอกว่าให้พลังงาน
พลังการเนี่ยก็ได้นะคะเพราะว่าเรามีการใส่
ครับ ครับ
ในตัวจิ้งหรีดเนี่ยในผงจิ้งหรีดมันก็มีให้พลังงานอยู่แล้ว
ครับ ให้พลังงานอยู่แล้วครับ
แล้วก็ มี
โปรตีนสูงด้วย
ใช่แล้วก็
ครับ
มีสารที่พี่บอกอะที่
ครับ
amino acid ที่จำเป็นมีโอเมก้า 369อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ้อที่สำคัญนะมีไฟเบอร์ด้วยนะ
ครับ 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 มีไฟเบอร์ด้วยนะ
เอ อมีไฟเบอร์ด้วยนะ
ปกติชีสไม่มี
ใช่แต่เรามีไฟเบอร์ด้วยนะเรามีไฟเบอร์ด้วย
นี่ เรามีไฟเบอร์ด้วย เหมือนกินอ้อยไปทั้งสวน
<laughs> ดีนะที่ผอยังบอกว่าอ้อยถ้าบอกว่าหญ้านี่มันไม่ดีนะไม่ดีโอเค
นี่ เออเออ หญ้า หญ้าเอ้ยเราอยู่ธัญบุรีนะ
เออ <laughs> โอเคอ่ะ
นะครับ ก็เหมือนกินหญ้าไปทั้งสวนเลย
เออใช่
นะครับต้องบอกว่ากินชีสได้ไฟเบอร์ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วได้เขาเรียกว่าได้
ใยอาหาร
ใยอาหารได้พลังงานได้โปรตีนได้โอ้โหเยอะมากเลย
ไฟเบอร์ วิตามินเอมีวิตามินเอด้วยใช่ค่ะ
มีวิตามินเอด้วย โอ้โหนี่มันน้ำยายเชงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ อ้าวเขาเรียกว่า superfood ไง
เออ superfood นะฮะ
superfood
กินแค่ชีสเนี่ยสามารถแทนได้ทุกอย่าง
อา ใช่ได้สารอาหารครบ
ครับ
ตาม
ตามที่เราอะ
ใช่แล้วก็ยังไม่แบบไขมันดีเนี่ยก็มีอยู่มากแล้วแต่ถ้าทานชีสเนี่ย
ครับ ครับ
บางทีเป็นไขมันที่ไม่ดีอยู่เยอะนะคะ
อาใช่ๆๆนะครับแล้ววิธีการทดสอบล่ะครับเราได้ทดสอบอะไรบ้างครับ
โอ้ของพี่เนี่ยทดสอบตามมาตรฐานเลย
อะฮะอา
ก็คือพี่ส่งทดสอบทางคุณค่าทางโภชนาการเนาะเพราะพี่
มีอะไรบ้างครับ คุณค่าทางโภชนาการนะครับ
ทุนที่พี่ได้เนี่ยเขาให้พี่ทำฉลากโภชนาการด้วย
ทำฉลากโภชนาการด้วย
อาใช่พี่ก็ต้องส่งวิเคราะห์ตามเกณฑ์เลยว่า
วิเคราะห์ ครับ
ฉลากโภชนาการต้องใส่อะไรบ้าง
อา
เราจะมีหมดนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเรายังทดสอบคุณภาพทางจุลินทรีย์เนาะ
ครับ จุลินทรีย์ด้วยโอ้โฮทดสอบยังไงครับ
ก็พบว่า เราส่งตัวอย่างตรวจค่ะ
เราส่งเหรอครับ อ๋อ
แล้ว ตามสถานที่ที่เขาสามารถออกใบ cer นะว่าเราผ่านนะก็คือชีสก็ผ่านมาตรฐานจุลินทรีย์ตามมอกของชีสนะคะแล้วก็ส่วนการยอมรับของผู้บริโภคนี่สำคัญเลยนะเพราะว่าถ้าไม่ทำอันเนี้ยทำไปคนไม่ยอมรับนี่กลับเก็บเลย
อาๆๆๆๆๆๆๆ ครับๆๆ ครับ อา Questionnaire ครับ เออ
อยู่บนหิ้งอยู่บนหิ้งอันนี้นะเราก็ไปทดสอบผู้บริโภ
เราไปทดสอบกับใครครับ กับใครครับ
คก็คือผู้บริโภคเราจะแบ่งออกเป็นผู้บริโภคตามอายุเนาะ
อาตามอายุนะครับ
และตามเกณฑ์ของ อะไรนะจริยธรรม
ตามมาตรฐานจริยธรรม
ที่เราขอจริยธรรม
จริยธรรมในมนุษย์นะครับเรามีจริยธรรมมนุษย์นะ
ใช่จริยธรรมมนุษย์ด้วยค่ะ
ทำเนี่ยเรามีจริยธรรมในมนุษย์นะ
เราทำวิจัยใช่ค่ะใช่อันนี้สำคัญเลยเพราะว่า
ครับ ครับ
งานวิจัยส่วนใหญ่จะละเลยเนาะแต่นี้เราต้องตระหนักเนาะสำคัญเลยเรื่องจริยธรรมเนาะ
ครับ อา ครับครับ ครับ
พี่ก็จะทำตั้งแต่อายุ20ก็แบ่งตามช่วงอายุเป็นผู้บริโภคทั่วไปเราทำ
อา
ปทุมด้วยแล้วก็ไปเขตอื่นๆบ้างอย่างเงี้ยนะคะเราทำประมาณ200คน
อา อ๋อ 200คน
พบว่าผู้บริโภคของเราเนี่ยให้คะแนนการยอมรับอยู่ในระดับชอบมาก
ชอบมาก
ชอบมากก็ประมาณ 8
นี่จ่ายตังค์เปล่าครับ จ่ายตังค์ไหมครับ
อื ของอร่อยของอร่อยอ่ะก็ประมาณ 8เนาะคะแนนก็จะประมาณ8เต็ม9อย่างเงี้ยแล้วก็เราก็มีคำถามถามว่าถ้าเกิดของเราเนี่ยมีการ
<laughs> ของอร่อยเนี่ย เขาชอบมาก ครับ ครับ ครับ
launch ออกสู่ตลาดเนี่ยเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อ
อา อา
พอเรา launch เราถามเนี่ยก็
เขาว่าไงครับ?
86% ซื้อนะ
ซื้อ
แล้วอีกพอเราให้พอตอนแรกเราถามก่อนว่าถ้ามีขายซื้อไหม86ซื้อ
โอ้โฮ ครับ อา
แล้วพออีกทีนึงเราบอกคุณค่าทางโภชนาการที่เขาจะได้นะเปอร์เซ็นต์การซื้อเพิ่มขึ้น
อา 200% จาก 80
<laughs> 86เพิ่มเป็น
86 เป็น โอ้โฮ 93 นี่ผู้ประกอบการที่บ้านนี่สนใจแล้ว
93% มันก็ถือว่า ถือว่าฉลากโภชนาการมีความสำคัญใช
ช่วยได้ มีความสำคั่ญ แสดงว่าคนบริโภคทุกวันเนี้ยต้องการ
ใช่
เขาเรียกอะไรนะ ต้องการความมั่นใจด้วย Story ด้วย
story ด้วย จะว่าต้องการโภชนาการต้องการ
รักสุขภาพด้วย
แล้วก็ต้องการ
อา
story ของผลิตภัณฑ์ด้วย
ครับ ครับ แล้วราคา
ราคานะที่
เทียบกับชีสแท้อเมริกันชีส
พี่ คำนวณแล้วเนาะ
ครับ
ก็
เอากิโลหนึ่ง กิโลหนึ่งของอเมริกันชีส หรือแล้วเราเป็นขนาดไหนดี
คือเราก็
100 กรัม
หนึ่งเซิร์ฟอะหนึ่งเซิร์ฟเราประมาณ250มั้งที่พี่คำนวณราคาเนาะ
อา 250 บาท
คือเราก็ search จากแหล่งข้อมูลอะว่าท้องตลาดของเขาเนี่ยขายกันประมาณเท่าไหร่เราก็ไปดูตอนนั้นอะ
ครับ อา 1 เสิร์ฟเท่าไรครับของอเมริกัน
ของ ของอเมริกันชีสก็แพงนะประมาณ 200-300 บาทก็แล้วแต่ยี่ห้อเนาะ
ประมาณครับ อา 200-300 อา
200-300 บาท
ครับ
ถ้าดูยี่ห้อที่ดีๆหน่อยเนาะแต่ของเราเนี่ยก็ราคาไม่แพงขนาดนั้นแต่ก็ไม่
อาๆครับ
คือถูกสักประมาณถูกกว่าสักประมาณ 20%
อา 20%
เพราะว่า ของเราเนี่ยมันใช้เวลาในการทำน้อยพวกไฟฟ้าอะไรต้นทุนเหล่านี้เราจะน้อยแต่ว่าต้นทุนของ
ครับ อา
ในการผลิตผงจิ้งหรีดก็หรือทำเป็น
อา
ตกตะกอนโปรตีนตรงเนี้ย
ครับ ยังมีอยู่
ยังมีอยู่
ยังมี margin ที่ต้องสูง
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่า
ต้องทำ
มันต้องแต่เราพยายามใช้เทคนิคที่มันไม่ได้ยากมากเนาะเพราะว่าเราต้องการต่อยอดขยายไปให้กับกลุ่มที่เขาเลี้ยงจิ้งหรีด
ครับ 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 อาใช่
เพราะว่า ถ้าเขากลุ่มที่เลี้ยงจิ้งหรีดเองเนี่ย
ก็ต้องเป็น by product นะครับ เราต้องมาทำ
ใช่เขาก็เอามาทำง่ายๆเราพยายามไม่ใช้เทคนิคอะไรที่มันต้องใช้แบบผู้เชี่ยวชาญอะไรเงี้ยมากอ่ะเพราะเขาจะได้ทำ
product ให้ อา อา ครับ ครับ
product ขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคได้ด้วย
อาผู้บริโภคได้ด้วย
ทั้งที่เป็นเราอยากถ่ายที่เราถ่ายทอดนะนี่เรามีการถ่ายทอด
ครับ โอ้ ถ่ายทอดด้วยเนี่ย
ให้กลุ่ม
ถ้าสนใจก็เข้ามาได้ อา
เราอันนี้ที่เราทำวิจัยเนี่ยเราได้ทุนในการถ่ายทอดด้วยเราถ่ายทอดให้กับกลุ่มผู้ที่เลี้ยงจิ้งหรีด
ครับ ครับ
กับกลุ่มที่เป็นเจ้าของ แบรนด์ขาย
ชีสเหรอครับอ๋อขายผงจิ้งหรีด
ผงจิ้งหรีด
อา
เขามาเวิร์กช็อปกับเรานะ
โอ้ เยี่ยมเลย
เขาเข้ามาเวิร์กช็อปกับเราแล้วเราก็สอบถามเขาว่าเนี่ยถ้าเรามีแบบเนี้ยเขาก็บอกว่ามันมีความเป็นไปได้มากเลย
ครับ ครับ อา
ที่จะ
ที่สามารถออกไปเป็นตลาดเป็น
ใช่
product ได้
ใช่เพราะว่าแล้วเทคโนโลยีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ทำให้เขาต้องไปซื้อ
ครับ อาเครื่องมือ
เครื่องมือหรืออะไรที่ลงทุนสูงๆ
ลงทุนสูงๆนะครับ
เขาก็จะแบบทำได้เขาก็คิดว่าเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่จะไปต่อยอด scale up เราจะ scale up นะแล้วก็ทางฝ่ายทุนที่วช.ที่ให้ทุนของเราเนี่ยก็ทำการประเมินนะ
ครับ มันน่าจะ มันน่าจะโต ได้ อา ครับ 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 ครับ
ว่าโครงการของพี่เนี่ย
ครับ
มหาวิทยาลัยน่าจะสนับสนุนในการที่จะต่อยอดต่อไป
อา เราต้องมีสตาร์ตอัปแล้วนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
และที่เป็นที่ยอมรับของทั้งquestionnaire ของคนนะครับแล้วก็บริษัทนะครับ
ค่ะ อาค่ะ
และที่สำคัญครับ ไปได้รางวัลด้วย
ใช่ค่ะ
ที่ไหนครับ
ก็เรา
ที่ไหนดี
ที่เริ่มต้นก่อนนะเริ่มต้นจุดเริ่มต้นก่อนที่เราจะก้าวออกไปข้างนอกเราก็ต้องอยู่ข้างในก่อนถูกไหม
ที่ไหน อาเริ่มต้นก่อน ครับ อา ครับครับ
เพราะได้รางวัล Popular Vote เนาะ
Popular Vote นะครับ
เสร็จแล้วก็ของงานนวัตกรรม
ครับ
และสิ่งประดิษฐ์ของประกวดอะเนาะของมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรี
ครับ ครับของมหาวิทยาลัยเราเอง ครับ
หลังจากนั้นก็มหาลัยก็เลือกส่งไปประกวดงานนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ที่ประเทศมาเลเซีย
มาเลเซียนะครับ
นะคะเราก็ได้เหรียญเงินมานะคะโอเค
ครับ ครับผมโอ้โฮคนมาชิมเยอะมากเลย
โอ้ชิมแล้วก็
ครับ
มีการโอชิมแล้วชิมซ้ำนะคะไม่ได้ชิมแล้วไปเรียกเพื่อนมาชิมซ้ำก็แสดงว่ามันเป็น
อา อาไปเริ่มมาชิมซ้ำอีก อร่อยอา
ใช่ถ้าชิมแล้วไปเลยก็อาจจะคิดได้ว่าไม่แน่ใจไม่แน่ใจไม่แน่ใจอันนี้
ครับ คิดเลยว่าเออไม่แน่ใจเออไม่แน่ใจ นะครับ
ชิมแล้วมีการเรียก professor ของมหาลัยหลายที่นะคะก็มาถามว่า
ครับ ครับ
มัน อยู่หาแหล่งของแมลงได้หรอหรืออะไรเงี้ยแต่เราก็พูดเลยว่าไทยเราเนี่ยแหละเป็นแหล่งที่ผลิตที่ดีเลยแล้วก็มีมาตรฐานด้วยนะคะ
อา เป็นแหล่งผลิตเลย ครับ อาใช่เลยครับต้องบอกว่าเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับอาหาร สนุกสนานเมามันมากนะครับซึ่งมีผลกระทบทั้งเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมนะครับของประเทศไทยเลยนะครับอยากจะให้อาจารย์สรุปสั้นๆตรงนี้นะครับแล้วก็บอกช่องทางติดต่อ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
เผื่อมีใครสนใจอยู่นะครับตอนนี้ผมว่าตั้งแต่ฟังมานี่ต้องมีคนสนใจมากแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
โอเค ชีสเทียมนะคะมันเป็นชีสที่ผลิตจากโปรตีนจิ้งหรีดเราไม่ได้เอาผงจิ้งหรีดมาทำเลยนะคะเราจะมีการสกัดโปรตีนก่อนนะคะแล้วเอาโปรตีนนั้นน่ะมาผลิตเป็น
ครับ ครับ ครับ
ชีสนะคะโดยผ่านกระบวนการที่เราพัฒนาแล้วนะคะ
ครับ
แต่ไม่มีการใส่สารที่เป็นนมเลยเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะเหมาะกับผู้ที่
ครับ
แพ้นมนะคะเป็นทางเลือกทางหนึ่งของผู้ที่แพ้นม
ครับ
แล้วก็เหมาะกับผู้บริโภคทั่วไปด้วยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยมีการปรับปรุงกลิ่นรสให้ลดกลิ่นแมลงให้ท่านรู้สึกทานได้อย่างสบายใจแล้วเราก็ไม่ได้เอาแมลงทั้งตัวเวลาท่านทานเนี่ยท่านจะไม่ได้นึกถึงว่าโอ๊ยเรากินจิ้งหรีดหรืออะไรอย่างนี้บางคนอาจจะจินตนาการถึงตัวของมันนะคะแต่เราสกัดโปรตีนก่อนค่ะสิ่งที่เราเอามาใช้คือโปรตีนจากผงจิ้งหรีดนะคะที่เอามาใช้นะคะท่านทานได้อย่างสบายใจค่ะแล้วก็
ครับ
ถ้าเกิดท่านสนใจไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือฟาร์มเลี้ยงจิ้งหรีดหรือว่าคนที่ทำชีส homemade อย่างนี้นะคะให้สามารถติดต่อได้
ว่ามาครับที่ไหนดีครับ
ที่เบอร์โทรศัพท์อาจารย์ก่อนเลย
ว่ามาเลยครับ
73836 นะคะหรือที่อีเมลนะคะ
ครับ ครับ UTT
orawan_o@rmutt.ac.th นะคะ หรือช่อง YouTube ของ
มี YouTube ของตัวเองด้วยนะครั่บ
ใช ค่ะ YouTube ของอาจารย์ก็ได้นะคะ
tie-in ไปนะฮะ
คีย์ชื่อของอาจารย์เลยค่ะ ORAWAN แล้วก็ตามด้วยนามสกุลนะคะ OUPATHUMPANONT อุปถัมภานนท์ อรวรรณอุปถัมภานนท์ค่ะ ในช่อง YouTube จะมีงานวิจัยของอาจารย์หลากหลายมากเลยค่ะ
ครับ
รวมทั้งชีสจิ้งหรีดนี้อยู่ด้วยนะคะ
โอ้โหครับผมวันนี้ต้องบอกว่ารายการของเรานำสิ่งดีๆมาให้ผู้ชมผู้ฟังอีกแล้วนะครับแต่ว่าน่าเสียดายนะฮะวันนี้เราก็หมดเวลาลงไปแล้วนะครับหวังว่าเนื้อหาวันนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์นะครับต่อผู้ชมผู้ฟังนะครับผู้บริโภคผู้ประกอบการด้วยนะครับถ้าสนใจก็สามารถติดต่ออาจารย์ได้เลยตามที่อาจารย์ได้แจ้งไปนะครับหรือติดต่อมาทางสถาบันวิจัยและพัฒนาก็ได้เราจะเป็นสะพานเชื่อมไปหาอาจารย์ได้นะครับ
ค่ะ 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 ได้ค่ะ แล้วเราของพี่ลืมบอกเนาะ
ครับ ครับ
มีจดอนุสิทธิบัตรแล้วนะ
อ๋อจดแล้วด้วย
จดแล้ว
ไม่ต้องกลัวนะครับ
นะคะ
ไม่มีของเถื่อนไม่มีของเถื่อนนะฮะ
<laughs> อันนี้
ถ้าสนใจ
ก็ติดต่อสพ
นะก็ติดต่อมาได้เลยนะครับหรืออยากติดสนใจในเรื่องไหนอยากจะเพิ่มเติมงานวิจัยเรื่องอะไรก็สามารถติดต่อมาด้วยได้เช่นเดียวกัน
ได้ค่ะ
นะครับก็เรามีทางแฟนเพจ Facebook นะครับของสถาบันวิจัยและพัฒนา นะครับมทร.ธัญบุรีนะครับเข้าไป search ได้เลยภาษาไทยนะครับหรือจะไป www นะครับ .ird.rmutt.ac.th ก็ได้นะครับก็เข้าไปดูในตรงนั้นนะครับสามารถชมย้อนหลังได้
ค่ะ ดูย้อนหลัง
RMUTT Radio ด้วยนะครับเราก็จะมี คลิปมากมายนะเกี่ยวกับงานวิจัยของรายการ
ค่ะ ของอาจารย์ท่านอื่นๆจะรวม
ท่านอื่นด้วย Research Focus นะครับของเรานะครับและมีคลิปสั้นๆด้วยนะครับเดี๋ยวอาจารย์สุก็จะไปเต้นใน
ไว้ ค่ะ
TikTok
TikTok
นะครับ ใน channel เดียวกันนะฮะ RMUTT Radio อย่าลืมติดตามกันนะครับและเราจะมาเจอกันทุกวันอาทิตย์ 8 โมงเช้าทาง FM 89.5 นะครับ Innovation for Life นะครับนวัตกรรมเพื่อชีวิตนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับผมนะครับและก็อาจารย์สุแล้วก็ทีมงานนะครับขอลาไปก่อนเจอกันในที่หน้านะครับสวัสดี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 ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ <chuckles> สวัสดีค่ะ